สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำอาหารสุนัขและแมวจากประเทศเยอรมัน ซึ่งก็คือแบรนด์ Happy Dog และ Happy Cat ครับ อาหารสัตว์ซูเปอร์พรีเมียมจากเยอรมัน ด้วยวัตถุดิบที่พอดีที่สุด ปลอดภัยไม่ส่งผลเสียต่อสัตว์เลี้ยง เน้นความสมดุลของสารอาหารที่พอดีไม่มากหรือน้อยจนเกินไป แต่ตอบโจทย์ความต้องการของเขาในแต่ละช่วงวัย ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ใส่สารปรุงแต่ง กลิ่น รส และสี ใช้เนื้อสัตว์เกรดเดียวกับที่เราทาน เพื่อให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้สูงสุด และยังช่วยไม่ให้ตับไตต้องทำงานหนักจนเกินไป มีสารต้านอนุมูลอิสระ เพื่อช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ มีพรีไบโอติกช่วยส่งเสริมการทำงานของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ Happy Dog และ Happy Cat จะมีด้วยกัน2 line Product ซึ่งจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อย โดยในส่วนของ Happy Dog นั้นจะมี2 line คือ Mini Sensible และ Nature Croc ความแตกต่างคือในส่วนของ Mini Sensible นั้นจะไม่มีเนื้อไก่เป็นส่วนผสม ยกเว้นแค่สูตรลูก Mini Baby and Junior และ Mini XS เท่านั้น มีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ช่วยบำรุงข้อ และมี Flaxseed ซึ่งเป็นแหล่งโอเมก้า 3 และ 6 ในขณะที่ Nature Croc จะใช้น้ำมันดอกทานตะวัน และในส่วนของ Happy Cat นั้นจะมี2ลายคือ Supreme และ Minkus ความแตกต่างคือในส่วนของ Supreme นั้นจะมีส่วนผสมของแซลมอน Minkus จะใช้ปลาเนื้อขาว มีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ช่วยบำรุงข้อ มี Flaxseed ซึ่งเป็นแหล่งโอเมก้า 3 และ 6 ในขณะที่ Minkus จะใช้น้ำมันดอกทานตะวัน โดยสูตร Supreme จะมี All in One Concept ที่ช่วยดูแลเรื่องก้อนขนอุดตัน และมีการควบคุม pH ในปัสสาวะเพื่อดูแลระบบทางเดินในทุกๆสูตร แต่ Minkus จะมีเฉพาะบางสูตรเท่านั้น หาซื้อได้ที่ Pet Shop ชั้นนำทั่วประเทศ หรือใน Grocery ที่ Pester ใน Tops Supermarket และ Gourmet Market บางสาขา และยังซื้อได้ง่ายแค่ปลายนิ้วด้วยช่องทางออนไลน์ที่ Lazada Last Mall Shopee Mall และ Line Shopping Happy Dog Happy Cat ได้เลยครับ